ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ น้องก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมายก็เป็นหมายเลยหนองโพมาหน่อยครับผม อยู่ติดกับถนนใหญ่ครับ ก็เป็นหมายคูก้อมนะครับ แต่ว่าวันนี้จะ มาใส่อยู่ใกล้ๆกับไอ้คูก้อมครับผม คูก้อมไม่น่าจะสู้ครับผม ก็ วันนี้ก็เอาพะเนียดมาครับผม มาใส่ตรงสายไฟครับ ตรงที่เขาปลูกมันใหม่นะครับ เห็นมันตีปีกไล่กันวนไปวนมาครับ ครับผม เดี๋ยวมาดูหมายครับผม นี่ครับผม หมายก็เป็นหมาย ที่เขาปลูกมันกำลังขึ้นครับผม ก็ เดี๋ยวจะไปใส่อยู่ตรง นู้นครับ ตรงสายไฟตรงติดกับถนนครับผมเห็นมันตีปีกตะกี้ครับ ไล่กันอยู่ตรงนี้ครับต้นสะแบงนะครับสองต้นคู่นะครับ ก็ไอ้ครูก้อมก็อยู่ทางนู้นครับผม นะครับ ขันอยู่ตรงไอ้ ต้นบกนะครับผม อยู่ ไปมาไปมาต้นบกกับต้น สะแบงใหญ่นี่ครับผม นี่ครับสะแบงใหญ่ วนไปวนมาครับผม ไม่สู้ครับ ตอนนั้นมาใส่ก็ไม่สู้ครับผม ครับก็วันนี้เขาก็หยิบมันมาครับนี่ครับ หยิบมันใส่พะเนียดเสือตบตูดครับ คลิปที่แล้วก็มัน ตีไม่ ลงไม่เต็มที่ครับผม หลุดครับผม ครับเดี๋ยวมาดูเที่ยวนี้ครับว่ามันจะมีนกไปสู้อีกหรือเปล่า นะครับจะไปใส่อยู่ตรงนู้นครับผม ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม จะไม่ตั้งกล้องนะครับ ก็จะมาถ่ายอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงรถนี่ครับผม ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ผมจะใส่อยู่ตรง ใกล้ๆกับต้นสะแบงนะครับ ครับใส่ตรงสายไฟนะครับผม ครับผมใส่ตรงสายไฟนี่ครับ นี่ครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม ครับเดี๋ยวมาลุ้นครับผม นี่ครับผม ใส่ตรงเสาไฟ ทางขวามือครับผม ติดอยู่ใกล้ๆกับเสาไฟนะครับ ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม เมื่อกี้นกก็เกาะอยู่ต้นใกล้ๆนะครับผม เนี่ย เกาะอยู่ต้นนี้ครับตีปีกมาก็ยังเกาะอยู่นี่ครับผมยังไม่ไปครับ ครับ หยิบมัน ขันแล้วครับ หยิบมันทำแล้วครับผม ครับมีสองกุ๊กมาขันอยู่ใกล้ๆครับผม เนี่ย ขันอยู่ต้นใกล้ๆนะครับ สองกุ๊กครับ ผม นะครับ หยิบมันขันนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับ ตีปีกมานี่ครับผม นะครับ ตีปีกวนมานี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับผม เกาะอยู่ นะครับ คู่อยู่พุ่มนี้ครับผม โอ้ ตีปีกมาหายสองกุ๊กครับผม ครับ นกเริ่มขันเต็มเลยครับผม หยิบมันขันนกก็เริ่มขันเต็มครับ ไอตัวสองกุ๊กตะกี้หลุดสามครับผม นี่ครับหลุดสามครับผม สามกุ๊กครับผม นี่ครับ สามกุ๊กครับ โอ้ เนี่ยขันอยู่ใกล้ๆนะครับผม นี่ครับสามกุ๊กครับผม ตอนแรกมันสองครับ พอขันไปขันไปหลุดสามหมดเลยครับ อากาศวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีแดดครับผม นี่ครับครึ้มๆครับผม ครับใส่ไว้ตรงนู้นครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีนกเข้าก็จะมาใส่ดูสามกุ๊กครับผม เนี่ยครับเรียกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับสามกุ๊ก เรียกอยู่ตรงนี้ครับผม ใกล้ๆนะครับผม นี่อยู่ตรงเนี่ยพุ่มนี้ครับผมพุ่มนี้นะครับ สามกุ๊ก ยังไม่มีนกไป สู้นะครับ เนี่ยเกาะอยู่ต้นนี้ครับผม ยังเกาะอยู่ต้นนี้ มีนกมาเกาะต้นใหญ่นะครับผม เนี่ย ต้นที่ เนี่ยใกล้ๆไอ้หยิบมันครับผมเนี่ยมาเกาะต้นใหญ่ครับ หยิบมันเรียกแล้วครับผม หยิบมันเรียกครับ บินออกมาจากในป่าครับผม ป่าข้างทางครับ ครับผมหยิบมันเรียกครับ นกป่าก็เรียกตอบครับ เรียกอยู่บนต้นครับ ตีปีกไปอีกตัวครับ หมดตีปีกไปตรงป่าครับผม โอ้บินออกครับผม โอ้ตีปีกไปนู่นเฉยครับ โอ้ ตีปีกกลับไปคืนครับผม นกป่าไม่สู้ครับผม บินมา ต้นใกล้ๆทั้งสองรอบครับไม่ลงหาครับ ตีปีกล่อนไล่ตัวอื่นครับผม เดี๋ยวจะ ไปย้ายครับย้ายมาตรง ฝั่ง สามแกมนะครับผม ครับผม เดี๋ยวมาย้ายมาดูตรงนี้ครับผม นกป่าไม่สู้ก็นกต่อก็หยุดแล้วครับตอนนี้ ครับผมเก็บมาแล้วครับ ก็จะไปใส่ข้างในนะครับผม นะครับต้นข้างใน เดี๋ยวไปใส่ดูข้างในครับ ใส่ดูสามกุ๊กแกงครับผม ไปดูไปทางไหนแล้วครับ เดี๋ยวตีปีกไปตรงฝั่งทางโน้นครับผม น่าจะลงหากินครับผม ครับเดี๋ยวไปใส่ดูครับผม ใส่นี่ครับ ใส่อยู่ตรง ต้นนี้ครับผม ครับผม เอามาใส่ในป่า มันเลยครับผม นะครับ เมื่อกี้มันขันอยู่ตรงนี้ครับ ตีปีกมาตรงต้นมะม่วงนะครับ หายมาตรงนี้ครับ เทิร์นเขาน่าจะอยู่ตรงนี้ครับตีปีกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับผมใส่พุ่มนี้ครับผม นี่ครับพุ่มนี้ครับ ขันแล้วครับผม หยิบมันก็ ทำต่อครับ นกต่อเรียกแล้วครับ นกป่าน่าจะมา ไกลหรือเปล่า ได้ยินเสียงเรียกไป ขันโยน เข้าไปเกาะต้นครับตะกี้ ดีตัวออกครับเห็นนกต่อครับผม ดูครับอยู่ต้นนี้ครับ นะครับกิ่งข้างล่างครับผม กิ่งแห้งข้างล่างครับ สองตัวครับผม บินเข้าต้นตัวหนึ่งบินขึ้นมาจากข้างล่างครับ ไปเกาะกิ่งแห้งข้างล่างครับต้นใหญ่ครับ เข้าต้นแล้วครับตะกี้ ครับอีกตัวหนึ่งโดดโดดไปโดดมาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นดูครับมันจะเข้าหรือเปล่า นกต่อเรียกครับตอนนี้ น่าจะไม่ได้ยินครับ เสียงรถดังมากครับ ใส่ติดถนน ครับหยิบมันเรียกใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผม ย้ายมาใส่ต้นนี้ครับ ย้ายมาจากทางนู้นครับผม ต้นสะแบงใหญ่นะครับ ต้นนี้ดูครับ เห็นมันตีปีกจังเลยครับต้นนี้ครับ ตีปีกใกล้ตัวอื่นอยู่ต้นนี้ครับอยู่พุ่มโพนนี้ครับ ครับผม ใส่ไว้ตรงนี้ จุดหนึ่งครับผม ย้าย จุดที่3นะครับ นกไม่มีสู้เลยครับ ตรงนู้นก็มาเกาะอยู่ต้นใหญ่ต้นสะแบงก็ไม่ลงหาครับผม นกต่อเรียกเรียกก็เฉยครับ ลงหากินเฉยครับ เดี๋ยวผมใส่ดูตรงนี้ครับผม เผื่อมัน ตีปีกมาหาครับ บินมาแล้วครับผม ครับ เนี่ยบินมาเกาะต้นนี้ครับผม เนี่ย นกต่อขันบินมาเลยครับผม นกป่าเสียงเล็กครับ เสียงเล็กไม่รู้ ใช่ สามแกมหรือเปล่าไม่รู้ครับ เรียกเหมือนในสามแกมเลยครับผม นี่ครับเกาะอยู่ตรงกิ่งขวามือครับผม จะใส่มันบินมาอีกต้นครับ ตีปีกมาอีกต้นหนึ่งใส่อยู่ต้นนู้นครับผม โอ้ นึกว่าแต่จะเข้าไปครับ บินอ้อมไปทางนู้นนี่ครับผม โอ้ นกเธอนี้ เหมือนจะสู้ก็ไม่สู้ครับผม โอ้ เหนียวมากครับ ตีปีกวนมาเหมือนจะสู้ก็ไม่สู้ครับ โอ้ เดี๋ยวรอดูอีกนิดนึงครับผม โอ้ไม่สู้แล้วครับผมตีปีกล่อนกต่อ นกต่อก็ทำจนครับ ไม่สู้ครับตีปีกไปแล้วครับผม นู้นครับไปข้ามไปทางนู้นครับ ตีปีกค่อมไปค่อมมาก็ ไม่หานกต่อครับผม ครับผมเดี๋ยวไปเก็บก่อนครับผม โอ้สงสัยจะแห้วแล้ววันนี้ ครับผมเก็บมาแล้วครับ โอ้นกต่อขันจนเมื่อยครับ ดูครับ ใส่อยู่ต้นฝั่งนู้นครับ ตีปีกมาจากโพนนะครับ ตีปีกเลี้ยวไปหานก พอเห็นนกต่อ เรียก บินมาต้นนี้ครับผม ไม่เข้าเลยครับผมตีปีกล่อนกต่อไปล่อนกต่อมาครับ ตีแต่นกป่ากันเองครับผม โอ้ ใส่จนเมื่อยครับผม เดินใส่นู่นครับจุดแรกก็ตรงทางครับ จุดที่สองก็นู่นครับผมใกล้ๆต้นสะแบงครับ จุดที่สามก็นี่ครับ ไม่มีนกสู้เลยครับผม ทำท่าเหมือนจะสู้ก็ไม่สู้ครับ โอ้ เก็บแล้วครับ แห้วครับ คลิปนี้ก็แห้วอีก เหมือนเดิมครับผม ครับผม ใส่จน สู้จนเมื่อยเลยครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ทำยังไงได้นกมันไม่สู้ครับผม นกป่าไม่สู้เลยครับผม นกเยอะครับขันเต็มเลยครับมี3แกมเลยครับผม ก็ ได้ยินในคลิปก็น่าจะได้ยินครับผม3แกม ไม่สู้ครับผม พอไปใส่ก็ไม่รู้ไปทางไหนครับ ตีปีกไปนู่นครับฝั่งทางฝั่งนู้นครับ หายไปเลยครับไม่กลับมาเลยครับ น่าจะกลัวตัวที่ตีปีกวนของผมนะครับ แต่ว่าไม่สู้ครับผม ครับผมเก็บแล้วครับ ก็ บ่ายกว่าแล้วครับผม อากาศก็ครึ้มๆครับผมวันนี้ บรรยากาศดีแต่ว่านกไม่สู้ครับ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ